หลังจากที่น้องชายมาส่งฮอดไอซีแนกไปสายแล้วเนาะการีไปขึ้นรถไฟฟ้าเนาะรถไฟฟ้าบ t s ีเอะไรยัง้ยเนาะเดี๋ยวผมจะเดินทางไปเห็นงานอยู่ตลาดมหานาคหานนี่ก็ขึ้นมาได้เลือดทีเนาะเฮ้ยมนโด้ บ,บ,บ้างเมื่อเกิดจะมันบบสบายเนาะเดินทางไปเห็นงานอยู่ไกลว่าได้การย่างพอไปเห็นได้เนะาะก็เบิ่งว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปเห็นงานอยู่ตะลิงชันะตะลิงชันไปไปโบม่เรือไปตลาดพานาคนะ่ะทาพระง,งงงจะไปลงใช้ไเปเบิ่งกนั่นกับตลาดก็ยังงงอยู่เนาะเพราะว่ามันวนไปวนมาหลายหม่องเนาะวันนี้ สิไปลงกันอีสังวะลืมไปได้แค่เนี้ยแต่เขาบอกไปลงสายไปเรื่อยๆ มาแแรกก็คือรถไฟอิกสาย,ยชยีหอนงานเนี่ยมัเหมือนมันก็ต่อซ้ายใหม่ไปหัวลำโพง มาหนั่งวินไปตลาดพานาคต่อครับดูรถคุณว่าบุลีรัม สาน,นีครับว่าฮอตตลาดมาหาหนาครับทดปนันเอ้ยฮอดมองเห็นงานัาแวแกมาแล้ว่นะก็เคยมาแล้วเพื่อสีมาฮอดมองเห็นงานมอน,นเนนอนธรรมดารีโอ อตอนนี้ก็เลิกงานเรียบร้อยแล้วแบบหลังจากมามาแะไรเหมือนเคยในน้งรถไฟฟ้าพิษเนาะโอ้ยมาจนขับเน,ะนาะเป็นอะรทั้งคันอยู่ซับ,ห,กกลบหล่อปลาทวนไปเนาะบรรยากาศแถวในใจกลางเมืองกรุงเทพแท็กซี่ในสนามร่อนพิเยษ นี่แถวเขตสนามหลวงเน,ะะนาะถนนตะนาวเนาะถนนายแดยงมาพีเนอะลาชะดำเนินลาดลาดชาดำเนินกลางถนนราชะดำเนินกลางบรรยากาศในใจเมืองกลางเมืองกรุงเพงทพเดียสิคือคักไปิเศษ ไปไ่แดงกี่แล้วพี่น้องวิจะตชิว่านอกกับมาตะกรุงเทพพี่นอ้องไมแดงนี่อร้ายขนาดเลยเพอาะว่าคือชิติดดนนหัวทางนี่วะบรรยากาศรอบๆอ,อันนี้ทั้งหน้าไปเ,ปเป็นสนามหลวงเนาะอันนี้คือใจกลางกรุงเทพเลยเนาะมองางเนาะแม็นว่นนสนามหลวงหรืเป็นใจกลางกรุงเทพเลยจะเก็บเนาะ มันดอ้อก็ค่ะก็เลิกงานมาแล้วก็กตีดุดมันจะกลิบนะเมื่อห้องนี่บรรยากาศแถวสนามหลวงมามานี่แล้วพี่องถือว่างามเนาะแถวสนามหลวงเลยรถกระสันจอนไปมาหลายรถติดรถติดกระแน่นแถวนี้เนาะช่วงเศร้าช่วงแรงเนี่ยว่าบริการเสว่าเลยคือตอนนี้ก็รู้ซึกว่าสวยแล้วเนาะเก0าโมง 下来了。 หลายขนาดวนไปสวนมา เจ้าบขาฝั่งนี่ถึงว่าเจ้าไริขารมัฝั่งนี่้เ่นเส้นทางมาจา,าดวนากายัางทางสะพานล,ลอยอยังมีมติดกระดตด อะไรบออ่ากร่เทกน้ก uh, ็ได้ไอ้อีกชิ้นนี้ไปซ้ายไปไปไหนไกลบอชิ้นยีกไปซ้ายอยู่ตรงไหนอ๋อเด็กน้องเดียว์หาหนังแท็กซี่ไปก่อน้นึ่ง Thank you เ คิวะไล่โอเคโอเคอ่มาหาเส้นทางสิกลับไปห้องตัวเองยนพว่าันเป็นทางผ่านมาหนีพอดีเลยนะหัวฉิงไปใส่นอน